วัยรุ่นยุค เก้าสิบ ถามผมเข้ามาเยอะมากว่าตลับเทปและม้วนวิดีโอสามารถขายได้หรือไม่นะครับผม สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผม สำหรับวัยรุ่น เก้าสิบ แบบเรานะครับผมตลับเทปและม้วนวิดีโอนะครับผมไม่ต้องหาที่ทิ้งนะครับ เพราะว่าเจ้าของพวกนี้สามารถขายเปลี่ยนเป็นเงินได้ทั้งหมดเลยนะครับผม และสำหรับร้านของผมนะครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ประชาจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองพิษณุโลกนะครับแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าบริษัทเรามีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้นะครับผมขั้นตอนง่ายมากครับลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี นะครับผมลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ